นิทานคลังปัญญาเล่มหนึ่ง ตอนที่หก ธรรมะสถิตอยู่ทุกที่ ธรรมะที่ท่านกล่าว แท้จริงอยู่หนใด ธรรมะนั้นสถิตทุกหนแห่ง ท่านโปรดอธิบาย ให้ชัดเจนเถิดว่าแท้จริงธรรมะสถิตอยู่ที่ใด ธรรมะก็อยู่ที่ตัวตุ่มและมด ธรรมะสถิตอยู่บนล่างของสิ่งต่ำต้อยเช่นนั้นได้อย่างไร แม้กระทั่งต้นไม้ใบหญ้าเล็กๆ ก็ล้วนมีสถิต มีธรรมะสถิตอยู่ ทำไมธรรมะจึงสถิตอยู่บนสิ่งที่ดูต่ำต้อยเล่า ในก้อนอิฐ ในกระเบื้องก็มีธรรมะสถิตอยู่ เหตุใดยิ่งพูดยิ่งห่างไกลออกนอกลู่นอกทางไปล่ะ แม้แต่ในอุจจาระปัสสาวะก็มีธรรมะสถิตอยู่ ท่านตงกวนจื่อนิ่งเงียบ คำถามของท่านนั้นห่างไกลจากแก่นแท้แห่งสัจธรรมมากมายนัก หากอาศัยมหาธรรมสังเกตพิจารณาสรรพสิ่งแล้ว สรรพสิ่งนั้นไม่มีแบ่งแยกว่าสูงส่งหรือต่ำต้อย ตัวตุ่ม มด ต้นไม้ใบหญ้า ก้อนอิฐ กระเบื้อง อุจจาระ ปัสสาวะ ล้วนเหมือนกันหากไม่สอดคล้องต่อหลักธรรม ไม่อาจดำรงอยู่ได้ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่า ธรรมะนั้นสถิตอยู่ทุกหนแห่ง บทวิเคราะห์ ธรรมะนั้น คือหลัก จึงเป็นผู้ควบคุมเรื่องราวและสรรพสิ่ง ขับเคลื่อนไปตามกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติ ดังนั้นธรรมะดำรงอยู่ทุกที่ ไม่มีที่ใดที่ไร้ธรรมะสถิตอยู่ พระอาจารย์จี้กงเมตตาว่า คำว่าหลักการในแง่สัจธรรม ขยายความผม สัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่า พระสัพพธรรม ธรรมของสัตบุรุษหรือคนดี ความเป็นจริงแห่งชีวิตเรียกว่าหลักธรรมญาณวิถีจิต ในแง่ของระดับขั้นตอนของการทำงาน เรียกว่าหลักเหตุผลของการทำงาน ในแง่ของวัฏจักร ธรรมชาติเรียกว่าหลักสรีรวิทยาขยายความครับผม สรีรวิทยาคือสรีรศาสตร์วิชา ว่าด้วยสมบัติและ การกระทำหน้าที่ของอินทรีย์ต่างๆ ซึ่งเป็นส่วน สิ่งที่เป็นรูปร่าง และมีชีวิต ในแง่ของสภาพการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ เรียกว่าหลักกายภาพขยายความผม กายภาพเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิต เกี่ยวกับสสารและพลังงาน เช่นวิทยาศาสตร์กายภาพ ศึกษาเกี่ยวกับสสารและพลังงาน เกี่ยวกับลักษณะตามธรรมชาติของโลก เช่น ภูมิศาสตร์กายภาพ ศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติของผิวดิน บรรยากาศ อากาศ พืช และสัตว์ในถิ่นต่างๆ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังนั้นทุกเรื่องราวทุกสรรพสิ่งล้วนต้องอาศัยหลักการเป็นบรรทัดฐาน คนเราจะต้องอาศัยหลักการ หลักในการดำเนินเรื่องราวต่างๆ ดังคำกล่าวที่ว่ามีหลักจริยาสามารถดำเนินไปได้ทั่วล่า ไร้ซึ่งหลักจริยาแม้ก้าวเดียวก็ยากดำเนิน ดังนั้นการใช้อำนาจบาตรใหญ่ คือ การกระทำที่ไร้เหตุผล การบิดเบือน ความถูกผิด เป็นการขาดซึ่งหลักของเหตุผล ไม่แยกแยะเรื่องถูกผิด เป็นการขาดซึ่งหลักของเหตุผล อาศัยความเข้มแข็ง ข่มเหง ข่มเหงผู้อ่อนแอ เป็นการขาดซึ่งหลักของเหตุผล ไม่รักษาความสัตย์ เป็นการขาดซึ่งหลักของเหตุผล คนคนหนึ่ง หากไม่พูดหลักของเหตุผล ก็ไม่ ก็เปรียบ เสมือนสัตว์ต่างๆทั่วไปนะครับผม ที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้คนด้วยความรักใคร่ปองดองได้ นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมในตอนที่หกเดี๋ยวเราจะมาต่อตอนที่เจ็ดกัน ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ